สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Fighting Fish ชลบุรีนะครับ วันนี้เราจะมีอะไรทำกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับ อันนี้นะครับผมก็จะมีต้น อันนี้จะเป็นต้นเลียบนะครับ ซึ่งผมก็มีอยู่แล้วต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นใหญ่ ต้นนี้ผมจะทำการ เอาเขาเนี่ยมาเสียบยอดนะครับ ทดลองเสียบยอด โดยยอดที่ผมเอามาเสียบเนี่ย จะไม่ใช่ยอดของเขานะครับ อันนี้พอดีผมตัดไปแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายทำคลิปนะครับ แต่คิดไปคิดมา อันนี้ก็คือเป็นการทดลองนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่านอกจากต้นไทรที่เอามาเสียบช้อนเงินช้อนทองแล้วเนี่ยจะมีต้นอะไรที่ สามารถนำมาเสียบได้อีกนะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นการทดลองนะครับ เราจะมาดูกันว่า ต้นเนี้ยเราสามารถเสียบได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นี่นะครับ เราก็มาดูอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นเทปพันกิ่งนะครับ อันนี้ผมใช้พลาสติกฟิล์มธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใช้เชือกเนี่ยมัดได้นะครับ ในส่วนที่ เรา เสียบลงไปแล้วนะครับ สามารถใช้เชือกมัดได้นะครับ มีกรรไกรตัดกิ่งนะครับ กรรไกรธรรมดานะครับ มีดคัตเตอร์นะครับ หรือว่ามีดที่คมๆก็ได้นะครับ นี้จะเป็นต้นไทรช้อนเงินช้อนทองนะครับ ตอนแรกว่าจะเอายอดนี้นะครับ แต่ว่าพอดีมันมีที่บ้านมีต้นอื่นอีกนะครับ ก็เลยไปตัดมานะครับ จะใช้ กิ่งสองกิ่งนี้นะครับ ในการเสียบยอดนะครับ แล้วก็จะมี ถุงพลาสติกนะครับ ถุงพลาสติกเนี่ยเราจะเอาไว้ใช้สำหรับ คลุมยอดที่เราเสียบไปนะครับ กันมันคายน้ำนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันนี้นะครับเราก็ ดู เราจะกำหนดหน้าไม้นะครับ ว่าเราจะเอาทางไหนเป็นหน้าไม้นะครับ ผมจะเอา ด้านนี้เป็นหน้าไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะตัด อันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเสียบ อันนี้เขามาทางข้างหน้ามากเกินไปนะครับ กิ่งนี้ เดี๋ยวเราจะเสียบตรงแล้วก็ ให้เขา ออกมาทางด้านขวามือนะครับ ด้านในนี้เราจะไม่เอานะครับ ส่วน กิ่งนี้นะครับ เราจะเสียบสองฝั่ง เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะทำการตัด ยอดนี้เลยนะครับ ผมจะตัดข้างล่างเลย นี่นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็กรีดนะครับ เป็นแนวสองรอยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับให้กลับถุงนะครับ ในลักษณะนี้นะ แล้วก็ครอบไปเลยครับ นี่นะครับก็จะเสร็จแล้วกิ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ส่วน กิ่งนี้นะที่เราจะใช้นะเราก็ ตัดใบออกให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็ ตัดเลยครับ อันนี้เราได้2กิ่งนะครับ ตัดครับ กิ่งนี้ผมจะเสียบแบบไม่เท่ากันนะครับก็เลยจะ เสียบให้เป็นในลักษณะนี้นะครับ เพราะเวลาเสียบเนี่ยผมจะเสียบสองฝั่งนี้จะมีกิ่งด้านนอกที่อยู่ต่ำกว่านะครับ เสียบให้เป็นลักษณะริมอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปเลยครับ อันนี้ กิ่งนี้นะครับก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นำถุงนะครับ มาครอบนะครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยว ก็จะเอา ไปไว้ในที่ร่มนะครับ นี่นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ตอของต้น เลียบนะครับที่ เราได้ทำการเสียบยอดไว้นะครับ ปรากฏว่า ติดหนึ่งกิ่งนะครับ แต่อีกกิ่งหนึ่งนี่ น่าจะมีการผิดพลาดนะครับเดี๋ยวก็จะทำการ ซ่อมเลยนะครับ ตัดกิ่งแล้วก็เดี๋ยวซ่อมเลย พอจะสรุปได้ว่า ไม่ใช่แต่เฉพาะต้นไทรนะครับ พืชในตระกูลเดียวกันเนี่ย มันก็สามารถเสียบยอดไทรช้อนเงินช้อนทองได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับนี่ติดนะครับอันนี้ ต้นนี้ที่ทำไว้นี่ก็เป็นเวลา 11 วันแล้วครับ เดี๋ยวซ่อมกิ่งนี้นะครับผลสรุปก็คือสามารถเสียบได้นะครับ โอเคครับ หลังจากการทดลองนะครับเสียบ ยอดไทรช้อนเงินช้อนทองกับกิ่งต้นเลียบนะครับก็ผลปรากฏว่า ติดนะครับ แต่ที่ไม่ติดอยู่หนึ่งกิ่งเนี่ยแสดงว่าจะมีข้อผิดพลาดบางประการนะครับ อาจจะกรีดแล้วก็เลาะ เปลือกของเขาเนี่ยไม่ถึงกับ แกนในนะครับมันก็เลยทำให้ ตัวกิ่งของต้นไทรช้อนเงินช้อนทองเนี่ยไม่ติดนะครับ มันก็ตายไป ทั้งกิ่งเลยนะครับ เดี๋ยวต้นเนี้ยผมก็จะไปซ่อมนะครับ คาดว่าก็คงจะได้ ต้นบอนไซช้อนเงินช้อนทองมาอีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นการทดลองครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์นะครับถ้าเกิดใช่นะก็ช่วยกดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆ user นะครับที่มาติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม